ไปสโลแกนครับสีแดงสู้ซ่านะครับผม ส่วนสีม่วง หมุนกันมาเลยลูก นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้องๆของเรานะครับเพิ่งอยู่อ.1 กันนะครับโอ้แต่เก่งเหมือนกับพี่อ.2 อ.3 เลย ตอนนี้สีแดงเดินเข้ามาแล้วและกำลังจัดแถวนะครับ สีต่อไปนะครับที่เดินกำลังเดินเข้ามานะครับก็คือสีเหลืองนะครับผม ขอทางให้กับนักกีฬาของเราด้วยนะครับผม โอ้โหตอนนี้สีเหลืองนะครับ นำมาเลยนะครับตัวแทนก็ถือป้ายนะครับ สีเหลืองครับโอ้โห กองเชียร์ปรบมือต้อนรับสีเหลืองครับตอนนี้ ครับตอนนี้นักกีฬาของเราก็กำลังจัดขบวนแถวอยู่นะครับผม ขอเชิญตัวแทนนักกีฬาที่ไปวิ่งคบเพลิงนะครับออกไปหาคุณจิ๋มนะครับ ตัวแทนนักกีฬาที่วิ่งคบเพลิงนะครับ สีละหนึ่งคนนะครับสีละหนึ่งคนออกไปหาคุณจิ๋มเลยนะครับ นะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวต้องขอความร่วมมือนะครับจากคุณพ่อคุณแม่นะครับผม กรุณาเว้นพื้นที่ให้น้องๆได้วิ่งคบเพลิงนะครับมาที่กระถางคบเพลิงของเราด้วย คุณพ่อคุณแม่รบกวนถอยชิดกำแพงเลยนะครับผม ให้น้องๆได้มีพื้นที่นะครับในการวิ่งที่จะมาจุดกระถางคบเพลิงนะครับผม กระถางคบเพลิงจะอยู่ฝั่งทางฝั่งนี้นะครับฝั่งของคณะกรรมการของเรานะครับผม ทั้งหมดแถวตรง ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์บนทิลานะครับ
ขอเรียนเชิญอาจารย์มธิราทวีศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแสงโสมประธานในพิธีกีฬาแสงโสมสัมพันธ์ประจำปีการศึกษา 2558 ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้ปกครองทุกท่านสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กีฬาสีแสงโสมเกมประจำปีการศึกษา 2558 นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมกิจกรรมกันใน วันนี้นะคะมากันอย่างอบอุ่นเลย รวมถึงท่านที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจช่วยกันจัดสถานที่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ร่วมมือกันในวันนี้ไม่นำยานพาหนะส่วนตัวมานะคะต้องขอขอบคุณค่ะ ในตอนท้ายเรามีการแข่งกีฬาสีของท่านผู้ปกครองด้วยอย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะ เด็กๆคะในวันนี้เรามา แข่งอะไรกันคะลูก แข่งกีฬาอะไรคะ กีฬาสีนะคะเรามาแข่งเพื่อที่จะให้เด็กๆมีร่างกายเป็นยังไงคะแข็งแรงนะคะแล้วก็สนุกด้วยสนุกไหมคะเดิน Parades สนุกไหมคะสนุกนะคะและนอกจากนั้นก็เป็นการฝึกให้เด็กๆมีน้ำใจนักกีฬาด้วยคือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะเราแข่งกีฬากันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีคนแพ้คนชนะคนแพ้ต้องร้องไห้ไหมคะ ไม่ต้องร้องนะทุกคนเก่งเหมือนกันหมดเลยนะคะคุณครูมีอะไรคะเนี่ยเหรียญอะไรคะ เหรียญทองนะคะให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะคะถ้าแพ้ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาขอฟังเสียงกันหน่อยสิวันนี้1/1สีอะไรคะลูก สีอะไรคะ สีม่วงสีม่วงสู้ไหมคะ สีม่วงสู้ไหมคะ เก่งมากเลยขอเสียงปรบมือให้สีม่วงเลยค่ะ1/2ของเราสีอะไรเอ่ยลูกคะ สีแดงสู้ไม่สู้คะ โอ้โห เสียงดังเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสีแดงด้วยนะคะ ต่อไป1/3ของเราสีอะไรเอ่ยลูก สีอะไรคะ1/3สีอะไรสีเหลืองสีเหลืองสู้ไม่สู้คะ โอ้ น่ารักมากเลยขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสีเหลืองหน่อยค่ะวันนี้เด็กๆน่ารักกันทุกคนเลยนะคะพร้อมที่จะแข่งกีฬาสีกันหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะคุณครูขออวยพรให้เด็กๆแข่งกีฬาสีอย่างสนุกสนานและที่สำคัญปลอดภัยทุกคนเลยนะคะค่ะ ขอเปิดกีฬาสีแสงโสมเกมณบัดนี้ค่ะ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์วชิรานะครับผมคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีพิธีการนะครับวิ่งคบเพลิงนะครับโดยตัวแทนนักกีฬาของเราครับโอ้ตอนนี้วิ่งมาแล้วนะครับผม มาแล้วครับนำมาโดยตัวแทนจากสีแดงสีม่วงและสีเหลืองนะครับโอ้โห วิ่งมาแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะจุดไฟลงไปในกระถางคบเพลิงนะครับชูขึ้นสูงลูกชูขึ้นสูง และกำลังเทไฟลงไปในกระถางคบเพลิงครับตอนนี้โอ้โหไฟติดแล้วครับขอเสียงปรบมือนะครับนักกีฬาของเราด้วย ตอนนี้ครับก็ได้เริ่มนะครับที่นักกีฬาของเรานะครับจะได้ทำการแข่งขันกีฬาสีแล้วนะครับผมขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาของเราทุกคนเลยนะครับผม แล้วครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะจัดขบวนใหม่นะครับผมเดี๋ยวสีแดงนะครับจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับผมนักกีฬามุกเข้าไปที่สแตนของเราเลยลูกทางที่สีเหลืองอยู่ฝั่งทางที่ตะวันตกนะครับ
สีม่วงขยับมาเลย
สีม่วงขยับมาทางนี้ลูก
สีม่วงก่อนนะคะเพื่อความเป็นระเบียบสีแดงยืนอยู่เฉยๆก่อนนะลูกนะเพื่อความสวยงามนะคะขอสีม่วงก่อนเลยค่ะสีม่วง เชิญเลยค่ะประจำที่เลยค่ะ
เดี๋ยวพอนักกีฬาของเรานะครับเตรียมพร้อมนะครับคราวนี้เราจะเป็นการแข่งขันนะครับ อย่างแรกนะครับแข่งประกวดกองเชียร์